อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้หน่วยการเรียนรู้เรื่องงานบ้านค่ะ เดี๋ยวติดตามกันเลยนะคะ ความหมายของงานบ้านคือการทำงานที่ดูแลรักษาบ้านบริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งงานอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันให้แก่สมาชิกในครอบครัว งานบ้านแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง การดูแลรักษาบริเวณบ้าน เครื่องใช้ในบ้าน เช่นการปัดกวาดเช็ดถูในห้องนอนของตนเองนะคะ เด็กๆเคยทำกันบ้างหรือเปล่า การเทขยะนะคะ ในห้องของเราก็ควรทิ้งขยะ การทำสวน การรดน้ำต้นไม้นะคะ บ้านใครมีต้นไม้เด็กๆก็ต้องรดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ การต่อไปนะคะ เป็นการเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เล่นเสร็จแล้วควรเก็บของใช้เข้าที่นะคะ และอีกอย่างคือการซ่อมบำรุงนะคะ งานต่อไปค่ะ ที่สอง งานอำนวยความสะดวกในสมาชิกในครอบครัว การกรอกน้ำเครื่องดื่มใส่ขวด การประกอบอาหารและเครื่องดื่ม การจัดโต๊ะอาหาร การเสิร์ฟอาหาร การล้างจานนะคะ การซักผ้า และรีดผ้านะคะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของเด็กๆของสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาบ้านให้บ้านน่าอยู่ ด้วยการทำงานบ้านตามกำลัง และความสามารถของแต่ละคนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะใช่แล้วค่ะ ตัวอย่างของการทำงานบ้านก็คือ หนึ่ง การกวาดบ้านนะคะ เด็กๆเคยกวาดบ้านกันบ้างหรือเปล่า สอง การเช็ดบ้านให้สะอาด สาม การช่วยคุณพ่อคุณแม่ซักผ้า เด็กๆเคยทำกันบ้างหรือเปล่าคะ สี่ การตากผ้า ห้า การรดน้ำต้นไม้ค่ะ หก การเช็ดโต๊ะอาหารค่ะ เจ็ด การเสิร์ฟอาหารนะคะ เป็นการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะ แปด การเก็บของเข้าที่พับที่นอนของตนเองนะคะ สุดท้ายการรักษาความสะอาดนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นขยะนะคะ เด็กๆต้องควรเก็บขยะลงถังขยะนะคะ เพื่อความสะอาดเรียบร้อยที่บ้านของเรานะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ อัลเลาะห์ตะอาลาจะรักและเมตตานะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ วันนี้คุณครูมีนิทานเรื่องงานบ้าน เด็กๆเตรียมตัวรับชมได้เลยนะคะ
ฉันชอบทำงานบ้าน ฉันชอบเช็ดโต๊ะ โอ้โห โต๊ะสะอาดจังเลย ฉันชอบทำกับข้าว ว้าว น่าอร่อยจังเลย ฉันชอบล้างจาน อืม จานชามสะอาดน่าใช้จังเลย ฉันชอบซักผ้า อาฮ่า เสื้อผ้าหอมสะอาดจังเลย ฉันชอบพับผ้า อู้ฮู ตู้เสื้อผ้าดูเรียบร้อยจังเลย ฉันชอบจัดตู้หนังสือ อืม จัดเรียงเป็นระเบียบ น่าอ่านจังเลย ฉันชอบกวาดถูบ้าน อ่า บ้านสะอาดจังเลย ฉันชอบกวาดใบไม้ นี่ไง สนามหญ้าสะอาดตาจังเลย ฉันชอบรดน้ำต้นไม้ เห็นไหม ดอกไม้บานเต็มสวนเลย ฉันชอบทำงานบ้าน ลันลันลา บ้านของฉันน่าอยู่จังเลย
จบแล้วนะคะ นิทานเรื่องงานบ้าน เด็กๆอย่าลืมนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ เป็นเด็กดีกับคุณพ่อคุณแม่และอุมมีอาบีนะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ